ช่วยด้วยค่ะเขาลวนลามฉันค่ะเขาจะ
เฮ้ยไม่ไม่จริงนะครับพี่คือแฟนผมเขางอนนะครับเข้าใจผิดผมก็เลยมางอครับผมขอโทษนะ
พี่ค่ะไม่ใช่
นะที่รักนะบายดีไหม
คนที่มีพ่อติดคุกแล้วแม่โดนฆ่าปิดปากเกือบตายเนี่ยคงไม่สบายหรอกค่ะ
นี่ เราจะคุยกันดีๆไม่ได้เลยเหรอชมพู
ไม่จำเป็นหรอกค่ะ ฉันนะยังไม่มีวันลืมเรื่องที่แม่ของคุณเอาฉันกับพี่ชายไปออกข่าว จนทำให้พวกเราสองคนเนี่ยโดนบูลลี่จนแทบไม่มีที่ยืนในสังคมเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อน
นี่ปล่อยฉันนะ
ไม่ เธอต้องมาคุยกับฉันดีๆก่อน
ไม่ฉันบอกให้ปล่อยฉันไง
ฉันไม่ปล่อย
นี่ ฉันบอกให้ปล่อยฉันไงนี่ปล่อย
เฮ้ย
เลอะเทอะหมดเลยอะฉันฉันขอโทษนะคะฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะ
ชุดฉันแพงด้วยเนี่ย
เดี๋ยวฉันเช็ดให้นะคะ
ไม่ต้องเจ้าของร้านอยู่ไหน
ขอโทษนะครับ ผมเป็นเจ้าของร้านครับ ต้องขอโทษแทนพนักงานผมด้วยนะครับที่ซุ่มซ่าม
แค่นี้เหรอ แล้วคนของคุณไม่คิดจะรับผิดชอบหน่อยเหรอชุดฉันแพงนะ
ผมว่าอย่าทำให้เป็นเรื่องใหญ่เลยดีกว่าครับ แล้วอีกอย่าง น้องเขาไม่ได้ตั้งใจ ผมผิดเองแหละครับต้องขอโทษด้วยจริงๆ
ขอโทษเหรอ ขอโทษแล้วชุดแฟนผมมันจะหายเลอะไหม นี่มันเลอะจนใช้ไม่ได้แล้ว ใครจะรับผิดชอบ ฮะ
เสื้อของแฟนคุณเนี่ย เนื้อผ้าก็ธรรมดา ราคาไม่น่าจะเกินพันนะครับ งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมช่วยซื้อชุดใหม่ให้แฟนคุณ โอเคไหมครับ
หนูขอโทษจริงๆนะคะ เงินของคุณนี่มันคงใหญ่มากสินะ ฮัลโหลจ้านาดารา ชมพู่เสร็จงานแล้วกำลังกลับบ้านจ้า โอเคจ้า
ขึ้นรถสิเดี๋ยวฉันไปส่ง
นี่ คุณทำให้ฉันเดือดร้อนโดนหักเงินเดือนตั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะความประมาทเลินเล่อทำให้ลูกค้าเดือดร้อนแล้วก็รำคาญอ่ะ แล้วคุณยังจะให้ฉันนั่งรถไปกับคุณเนี่ยนะ ยังไงฉันก็ไม่ไปอ่ะ
นี่ชมพู อย่าเรื่องมากได้ไหมฉันก็แค่อยากช่วย อย่างน้อยเราก็รู้จักกันมาตั้งนานนะ
เคยรู้จักค่ะแต่เราไม่ได้เป็นเพื่อนกัน ยังไงฉันก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่อุตส่าห์มีน้ำใจอยากไปส่งฉันน่ะแต่ยังไงฉันก็ไม่ไป
เฮ้ยนี่ชมพู มานี่เลย
นี่ฉันเดี๋ยวนี้นะ
เดี๋ยวฉันไปส่ง
ใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะมีคนลวนลามฉันค่ะ
อะไรของเธอเนี่ย
ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย
ฉันก็แค่จะไปส่งแค่นั้นเอง
เขาจะลวนลามพี่คะ
เฮ้ยทำไรอ่ะ
ช่วยด้วยค่ะเขาลวนลามฉันค่ะเขาจะ
เออเฮ้ยไม่ไม่จริงนะครับพี่คือเราสองคนเป็นแฟนกันครับ
พี่
คือแฟนผมเขางอนนะครับเข้าใจผิดผมก็เลยมางอครับผมขอโทษนะ
ปล่อยฉันนะ พี่คะไม่ใช่แฟน
นะที่รักนะ
นี่ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะฉันบอกให้ปล่อยฉัน
นะที่รัก โอ๊ยนี่ชมพู
พี่คะพี่คะ พี่คะไปเลยค่ะ
ชมพู เฮ้ย
ใช่เปล่า
ไม่มีอะไรจริงๆครับพี่คือแฟนผมเขาขี้งอนนะครับ ครับ